อ่ะอันนี้นาวาทำไว้เมื่อวานก่อนนาวาเข้านอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คืออะไรนะครับลูก
คือบ้าน
คือบ้าน แม่สงสัยจังแล้วทำไมบ้านถึงมีล้อล้ออยู่ข้างบนด้วยอะครับ
ก็มันเอาไว้เอาลมเข้าไปในบ้าน
เอาอะไรนะ
เอาลมเข้าไปในบ้าน
เอาลมอ๋อ แล้วพอลมเข้าไปในบ้านแล้วมันจะยังไงอะครับ
มันก็ แปลก่อน
แปลเป็นอะไรเหรอ
แปลเป็นไฟฟ้า
อ๋อ ลมอันเนี้ยมันเหมือนพลังงานลมเนี่ยเหรอ มันแปลเป็นไฟฟ้าได้ แล้วการที่เอาลมเข้าไปในบ้านนี้เป็นยังไงทำยังไงอะครับ เราต้องทำยังไงถึงจะลมเข้าไปในบ้านได้
จะมีท่อต่ออยู่ตรงนี้
อ๋อ มีท่อต่ออยู่ตรงนั้น
แล้วก็ลงไปข้างล่าง พัดลม
อ๋อ อ๋อ มันต้องหมุนอย่างนี้ก่อนเหรอ
มันไปเราก็เข้า มันไปเราก็เข้าท่อลงไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อลงไปใต้ดินแล้วก็ไปเรื่อยๆ
อ๋อตกลงไปใต้ดินด้วย และไอ้ตัวล้อล้อมันจะหมุนได้ยังไงอะครับ มันใช้อะไรในการหมุนเหรอ
ใช้ไฟฟ้า
อ๋อ ก็คือใช้ไฟฟ้าหมุนท่ออีกทีแล้วเพื่อผลิตไฟฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
อันนี้น่ะมันผลิตไฟฟ้าเองได้
อ๋อผลิตไฟฟ้าเองได้จากอะไรจากลมเนี่ยเหรอ
จากลม
อ๋อ คือถ้าลมพัด อันนี้มันก็จะหมุนเองอะเหรอ
ก็จะหมุนเอง
อ๋อ เราก็ประหยัดพลังงานไปได้อะสิ ใช่ไหม เราใช้พลังงานลม
งั้นหนูก็จะต้องเอาไปตั้งไว้ที่เล่นว่าวน้องอ่ะบ้านนี้น่ะ
อ๋อ ถ้าไปตั้งที่เล่นว่าวมันก็จะมีลมพัดมาอัตโนมัติเลยใช่ไหม
อัตโนมัติ
ว้าว มันเป็นบ้านแห่งนวัตกรรม เป็นบ้านที่ประหยัดพลังงานมากๆเลยนะเนี่ย แล้วมีอะไรที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกไหมว่าเป็นยังไงในบ้าน
นี่คือการหันลมเนี่ย
อ๋ออ๋อมันเหมือนปันกังหันลม
เป็นการ
แล้วไหนมีอะไรบ้าง
นี่มีทางลงด้วย
ทางลงไหนดูซิ ขอดูทางลงหน่อยสิครับ โอ้ จากชั้น3เราก็สไลด์มาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
จากชั้นสองเราก็สไลด์มาแบบนี้
อ๋อ เราปรับได้ทุกชั้นเลยเหรอไอ้ทางลงเนี่ย
แล้วก็แบบนี้เป็นทางเดิน
อ๋อ เป็นทางเดิน ว้าว
รถออกมาแล้ว
อ๋อมีอ๋อ เป็นบ้านของพี่รถเหรอเนี่ย
ใช่
อืม อย่างนี้นี่เองว้า
อ่ะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ด้วย
ว อ๋อ เป็นบ้าน
แล้วก็ชาร์จไฟฟ้า กับรถได้ด้วย
อ๋อ ข้างบนมีที่ชาร์จไฟฟ้าได้ด้วย อ๋อ รถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าเหรอลูก
เป็นรถไฟฟ้า
รถ ว้าว โอ้หมุนใหญ่เลย ลมพัดหมุนใหญ่เลย แล้วถ้ามันหมุนเร็วๆ มันจะช่วยให้ยังไงบ้างอะลูก
มันจะเติมเร็ว
อ๋อ มันจะเติมพลังงานเร็ว ถ้าหมุนช้าล่ะครับ
มันจะเติมพลังช้า
อืม แล้วพลังในบ้านที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเอาไปทำอะไรได้บ้างอะครับ
ก็มีท่อต่อไปที่บ้านอื่นอีกด้วยตรงนี้ต่อลงไปใต้ดิน
โอ้โห มีแบ่งปันไปบ้านอื่นได้ด้วยอีกเนาะ
เราก็เข้าไปในนี้
เข้าไปในนี
เข้าไปในเชลฟ์ก่อนแล้วก็ผ่านขึ้นไปแล้วก็
้ อ๋อ
เข้ามาในนี้แล้วก็ไป
อ๋อ อ๋อ
ติ๊ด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 
อ๋อ
แล้วก็เข้าไปในหอ
โอ้โห
ก็ไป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 ขึ้นไปบนประตู
อ๋อมีประตูละแสดงว่าผลิตจากบ้านหลังนี้แต่เราใช้ไฟได้หลายที่เลยเนาะอ๋อบ้านหลังนี้ก็เลยเป็นเหมือนบ้านที่ช่วยผลิตไฟฟ้าให้คนอื่นใช้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห
ก็ขึ้นประตูไปเลย
โอ้ขึ้นประตูไปเลยโอ้
แล้วมีท่อต่อขึ้นไปบนประตูด้วยนะครับ
อ๋อมีท่อต่อขึ้นไปด้วยเหรอครับว้าวแล้วท่อต่อเนี่ยเราผลิตจากอะไรอะลูก เป็นท่อแบบไหนอะ
เป็นท่อแบบเป็นพลาสติกน่ะ
อืมพลาสติก
พลาสติก
ครับ
ที่ยืดออกไม่ได้เราก็ตัดยากด้วย
เพราะอะไรทำไมต้องใช้พลาสติกที่ยื่นไม่ได้แล้วก็ตัดยากอะเพราะอะไรอะ
เพราะว่ามันจะมีไฟฟ้า
โอ้ในนั้นมีไฟฟ้าใช่ไหม อ๋อหมายถึงมันจะทนทานน่ะเหรอลูก
มันจะทนทานที่สุด
อ๋อแล้วถ้าเราใช้พลาสติกที่ยืดได้แล้วก็ตัดง่ายมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันก็จะแตก
อ๋อก็จะแตกง่ายเนาะอืมไฟฟ้ามันต้องอยู่ในท่อที่แข็งแรงใช่ไหม
ง่าย
อ๋อแล้วนี่พี่รถเบอร์ตี้ชาร์จไฟเสร็จยังอะ
เสร็จแล้
อ๋อพี่รถเบอร์ตี้ชาร์จไฟเสร็จแล้ว
ว แต่มันบุบนิดหน่อยเอาขึ้นหน่อย
<laughs> มันบุบลงไปพี่รถเบอร์ตี้คันใหญ่ไปหรือเปล่า โอ้โหบ้านสามชั้นนี่เป็นบ้านแห่งนวัตกรรมมากๆเลยนะ
นี่เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปทำงานแล้วนะ
จ้า พี่เบอร์ตี้ทำงานที่ชั้นสองเหรอ
ที่ชั้นสอง
อืม
นี่เป็นห้องนั่งเล่นครับ
ครับห้องนั่งเล่นมีอะไรให้ทำบ้างนะ
นี่ มีของเล่นที่เล่นเยอะเลย
อืม มีอะไรเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกไหมครับเกี่ยวกับบ้านหลังนี้
เดี๋ยวชั้นนี้ก็เป็น ชั้นนั่งเล่นเหมือนกัน
อืมนั่งเล่นสองชั้นเลยเหรอ
นั่งเล่นสองชั้น
นาวาใช้เวลาต่อบ้านหลังนี้นานไหมครับเมื่อคืน
นาน
นานเลยใช่ไหมนะ
หนูต้องตอนนี้สถานีดับเพลิงนานมากเลยนะ
อ๋อหนูต่อสถานีดับเพลิงด้วยเหรอ อ๋อ
สถานที่เนี้ย เป็นสถานีดับเพลิง
อ่า อ๋อเป็นสถานีดับเพลิงอ๋อตอนเมื่อวานหนูเล่นสถานีดับเพลิงอยู่แล้วก็เลยหนูเลยคิดว่าจะมาต่อบ้านหลังนี้ด้วยเหรออยู่ในสถานีดับเพลิงเนี่ยเหรอ
ตอนนี้สถานีดับเพลิงเลย
อ๋อหนูก็เลยคิดถึงบ้านหลังนี้ขึ้นมาก็เลยต่อช่วยเพิ่มด้วยใช่ไหม
ใช่
อืมโอเคโอเค
นี่แต่จริงๆมันจะสูงอีกเพิ่มสูงเพิ่มได้นะ
อืม แล้วเราจะทำยังไงเป็นกี่ชั้นเหรอถ้ามันสูงเพิ่มได้น่ะ
บอกก่อน
อะไรเข้าตา ไหนดูสิ อะไรนะมีรูเล็กๆเลยนะ
เนี่ยมันเล็กๆใช่ไหมล่ะ
อ่ารูเล็กๆครับเพื่ออะไรอะลูก
เพื่อเอาผมเข้าไป
อ๋อเพื่อลมเข้าไปอ๋อที่หมูบอกเมื่อตอนแรกใช่ไหมโอเคงั้นบ้านหลังนี้ก็มีประมาณนี้ใช่ไหมครับที่จะ
แล้วก็มีรถด้วย
อันนี้ดูให้แม่ให้เพื่อนๆดูรถซิรถคันนี้ต่อเมื่อกี้เหรอ
ต่อไหมคะ
ตอนแม่อยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ตอนแม่อืออยู่
<laughs> แม่อึอยู่โอเค อ่ะแล้วรถนี้เป็นยังไงบ้างครับ มี
ก็มีหลังคาพวกนี้เนี่ย
อ่า
ตรงนี้เป็นเกาะเนี่ย
เป็นอะไรนะ
ตรงนี้เป็นเกาะแบบนี้
เป็นกล่องอ๋อ
เกาะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ
เวลาเปิดืก็เปิดแบบนี้
มเปิด อ๋อเปิดอย่างนั้นเพื่อให้อะไรขึ้นเข้าไปได้เหรอ
ให้รถเข้าไปได้
อ๋อต้องให้รถเข้าไปอ๋อเป็นรถบรรทุกรถเหรอเนี่ย
เป็นรถที่พี่หนูขับเลย
อืม
นี่เปิดประตูมาแล้วครับ
ครับเปิดประตูมาแล้วค่ะ
ปึ้ง
อืมพี่เบอร์ตี้ออกมาแล้วครับพี่เบอร์ตี้ออกมาได้ไหมครับ
ได้ส
ได้เหิรอครับโอเคครับว้าวชิวเลย
ถ้าอยู่ในสถานีดับเพลิงของหนูเลย
อ่าอ๋อเข้าไปในรถต่อ อ๋อพี่เบอร์ตี้เปลี่ยนรถใช่ไหมจากบ้านขึ้นมาขึ้นเพิ่มมาอยู่ที่รถใช่ไหม
บึ้ง
อืม
บ้านนี้กลายเป็นรถก็ได้นะ
โอ้โห บ้านนี้ก็เป็นรถได้ด้วยเหรอ มันทำยังไงอะ
พอพลิกลงอ่ะพอพลิกอันนี้ลงอ่ะ
ยังไงอะ อ๋ออ๋อ
จะทำให้ดู
ไหนดูสิ มันจะต้องค่อยๆหรือเปล่าอ๋อมันเป็นรถได้ด้วยอ๋ออ๋ออ๋อ
มันค่อยๆเปิดกลายเป็นรถได้ด้วย
โอ้โห โอ้โห มันเป็นอะไรที่ โอ้โหสามารถปรับใช้ได้หลายอย่างเลยเหรอเนี่ย ว้าว อันนี้แม่ตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ยโอ้ มันเป็นรถสามชั้นอย่างนี้ได้ด้วย สุดยอดเลยอ่ะ
แล้วก็ขายไปได้
แล้วเลยนะ
แต่ว่าดูส
แต่ว่าเรามันจะตกแล้วใช่ไหม
ิ
มันจะตกแล้วใช่ไหม มันหนักไปหรือเปล่า หรือยังไงให้แม่ช่วยอะไรไหม อ่ะค่อยๆค่อยๆอ๋อมันจะหลุดอ่ะแปะใหม่แปะใหม่แปะใหม่ อ๋อเพราะตอนแรกเราสร้างให้ล้ออยู่ข้างบนไงพอเรามาปรับอยู่ข้างล่างมันก็เลยอาจจะไม่ balance หรือเปล่า เราค่อยๆทำใช่ไหม
ระวัง
อ๋อค่อยปรับแม่เหล็กให้มันตรงใช่ไหมอ่ะ ปรับแม่เหล็กให้มันตรงๆอ่ะ อ่ะเป็นไง
ตั้งเหมือนเดิม
<laughs> ตั้งเหมือนเดิมดีกว่าใช่ไหมอืม
กลับมาตั้งเหมือนเดิมได้แล้วมันหนักไป
อืมดูสิดูสิ อ๋อมันหนักไปใช่ไหม อืม
นี่คือหน้าจอ
หึหน้าจออะไรอ่ะ
ปิดแล้วก็ดูได้ เลยเวลาจอด ตอนนี้นะเวลาไฟจราจร
อ่า
เวลา ไฟจราจรเป็นสีเขียว
อ่า
มันจอดรอนานไงก็เลยต้องเปิดมาดู
อ๋อ อ๋อหมายถึงไฟแดงอะเหรอตอนรถติดไฟแดงอะเหรอลูกอ๋อเราก็เปิดจอมาดูได้มันเป็นจออะไรมันมีอะไรให้ดูอะที่จออะ มีอะไรให้ดูบ้าง
ก็มันจะมี อะไรอย่างนี้เนี่ย
อะไรอะครับมีอะไร
มัน ก็จะมี YouTube ให้ดูด้วย
อ๋อมี YouTube ให้ดูด้วยว้าวไม่เบื่อเลยเนาะ
แต่ มันจะตกกับตรงนี้แล้วมันก็จะปิด มันก็ต่อไฟฟ้าเข้าไป
อืมรถไฟฟ้าเข้าไปข้างในด้วย
เข้าไป ในนี้
อ๋อมันเป็นรถไฟฟ้าเหรอลูก
เราก็เปิดได้เลย รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เป็น
อ๋อเป็นรถยนต์ไฟฟ้านี่เองว้าว
รถไฟ วิ่งได้เร็วด้วย
โอ้โหวิ่งไปเร็วมากเลยไปไหนไปไหนไปไหน
ให้เป็นสถานีดับเพลิงแล้วนะ
อื มโอเคว้าว
วิ่งเข้า